พี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไป ทักทาย FC สุขุสุขคน พี่น้องจ๋า ตำบักหุ่งใส่บักกอก ตำบักหุ่งใส่บักกอกกินข้าวเช้า ข้าวเช้านะตอนนี้ก็คือบ่ายโมง <laughs> พี่น้องข้าวเช้ายายบลคือบ่ายโมงมื้อนี้ มือ เติมมือสวย เบิ่งสภาพ เบิ่งสภาพยายบล เป็นบ่ซื่นบ่ซวงบ่เซา หลังจากไปซอยงานศพเพิ่นมาแล้ว อากาศมันก็หนาวพี่น้อง ไข่แตก เมื่อวานกลับมามาแพ็คปลาตากปลาแพ็คปลาเรียบร้อยแล้วนอน นอนแต่3 โมงแลงจนว่าฮอด5 โมงแลง ขนมเส้น ตำบักหุ่งใส่บักกอก พ่อใหญ่ เป็นยังรู้นี่ หัวกระทั่วมา น้องหัวกระตื่นคือกัน นี่พ่อยายบลเฮ็ดให้กินแล้ว รู้จะเฮ็ดคลิปบ่ ว่าบ่เฮ็ด ฉันเฮ็ดคลิปเวลาฉันกินข้าวฉันก็จะคุยกับเพื่อนฉันในวิดีโอ ใน YouTube แล้วว่าฉันฮู้ ว่าฉันเห็นอยู่เฮ็ดประจำ เดี๋ยวอันจันทร์เขาต้องคุยกันใหม่เด้อเขาว่า ครับ แต่ว่าเผ็ด อากาศดอกเจ้าของพี่น้อง ลวกเพราะมัน เปลี่ยนสีเพราะมันบ่เหม็นขิว จำหู นี่สวนนี่ล่ะ ใกล้สิเบิดแล้วล่ะยายบลกำลังเพาะ ยายบลเพาะ ผักกาด ผักกาดกวางตุ้งไม้ไว้ กล้าไม้ เดี๋ยวจังน้อยมันพอแต้มยายบลก็สิแต้มไว้ โละมื้อนี้ออก แต้มไม้ปลูกไม้ ตอนนี้รู้นี่เราไปเฮ็ดงานแล้วก็ตื่นสวยแล้วก็ ตื่นสายมาก็โทรมาแล้วก็ได้ หาหมู่คุย เฮ็ดงานเจ้าของอยู่บ้านน่ะงอกๆแงกๆ เฮ็ดเวียกบ้าน บ่เชื่อแม่เฮ็ดหยัง หิวบ่ อีกที นอนเฝ้าอยู่ใต้เตียงใต้โต๊ะ มันเข้ามื้อละคาบมื้อละ สองคาบพี่น้องเอ้ยยายบล อุ้ยตำบักหุ่งเต็มถาดตลอด ญาติมายามญาติมาหา มาจากบ้านอื่น มาซื้อปลาแดกก็เลยคุยกันยาวไปเลยพี่น้อง มื้ออื่นก็จั่งสิเฮ็ดปลาอีก วันจันทร์ก็สิเอาไปส่ง ปลาช่อนแดดเดียว ปลาช่อนย่างพี่น้อง น้ำพริกปลาทู ปลาร้าบอง อาทิตย์หน้านี่ จันทร์อังคารนี่ ก็สิเริ่มซื้อของมาเฮ็ดปลาร้าบองนี่แหละ ปลาร้าบองเบิดแล้วพี่น้อง เฮาสิตุนไว้บ่ให้ขาด บ่กินจั่งซี้ก็บ่ส่วง เผ็ดสะใจ ตำบักหุ่งบ่ เผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ดกินได้บ่
เป่าเป่าล่ะกินได้บ่
อืม
เป่าล่ะ
เป่าขึ้นมา เผ็ดอยู่แต่หังแซ่บเด้กินบ่ เรากินส้มตำเปล่า จะตากตาแดดหลายลูก ตำบักหุ่ง
กินเต็มท้องดีกว่า
เอามีดมาย้ายป่าหา
อุ๊ย หนูใส่ตอน
อืม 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 อืม
หนูกินกับพี่ต่อ
โอ้ย ล้างมือป่ะเนี่ย ไปล้างมือก่อนไป เดี๋ยวยายตักไว้ให้
กินในนั้น หนูไม่ได้กินในนั้น หนูก็กินกับพี่ต่อ
โอ้ย ล้างหน่อยก็ได้เนาะ อ้า มีแตงโมสีสูงต้น
กินในนั้น
อืม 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 ฝ่ายผูกแขนมึงเนี่ย ไปให้แม่งเอามีดตัดออกให้เธอเนี่ย แล้วเหลือเฟืออยู่ โอ้ย พี่น้องเอาซำนี่เด้อ พาลูกพาหลานกินก่อน โอ้ย มันมัวๆแล้ว